สวัสดีครับ การที่นักมวยปล้ำสักคนจะได้โอกาสก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์ว่ายากแล้วนะครับ แต่ถ้าโอกาสนั้นดันมาแบบไม่ถูกจังหวะจากโคน เข็มขัดแชมป์ที่อุตส่าห์ได้มาคาดเอวอย่างยากลำบาก ก็คงเป็นอะไรที่สูญเปล่าสุดๆ ผลที่ตามมาถ้าซวยนิดหน่อย ก็อาจจะเสียแชมป์ไปอย่างรวดเร็ว แต่ถ้าซวยแบบหนักสุด คืออาจจะไม่ได้รับโอกาสให้เป็นแชมป์โลกอีกเลยนะ ซึ่งเรื่องนี้บอกได้เลยนะครับว่านักมวยปล้ำเนี่ยไม่ผิด ถ้าจะมีใครสักคนที่ผิด และสมควรโดนด่าก็ต้องเป็นสมาคมเท่านั้นครับ ที่ผลักดันเร็วเกินไป แบบไม่ดูสี่ดูแปดอะไรเลย ทำให้นักมวยปล้ำต้องมาเป็นผู้รับเคราะห์ทั้งที่ไม่ได้ก่อแท้ๆ จากที่ควรปังก็เลยกลายเป็นแป๊กซะอย่างนั้น และนี่คือ หก นักมวยปล้ำที่น่าจะก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกเร็วเกินไป Randy Orton ไม่ใช่ว่า Randy Orton ไม่เหมาะกับตำแหน่งแชมป์โลกนะครับ แต่ก็ตามหัวข้อเลย คือได้แชมป์โลกเร็วเกินไป โดยเหตุการณ์นี้ต้องย้อนกลับไปในปี สองพันสี่ ตอนที่พี่แย้มีอายุเพียงแค่ ยี่สิบสี่ ปี ที่กำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรงอยู่ในแก๊ง Evolution ในศึก RAW เมื่อวันที่ หนึ่ง สิงหาคม พี่แย้กลายเป็นผู้ชนะในแมตช์ Battle Royale ยี่สิบ คนนะครับ ทำให้ได้สิทธิ์ชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทกับเขาคนนั้นในศึก Summer Slam ซึ่งพี่แย้ก็เป็นฝ่ายเอาชนะไปได้นะครับ ทำให้กลายเป็นแชมป์โลกอายุน้อยที่สุด แต่ว่าในศึก RAW คืนถัดมา พี่แย้ก็โดนแก๊ง Evolution ในหักหลัง และเสียแชมป์ไปให้กับ Triple H ในเวลาอันรวดเร็ว ทั้งที่ครองแชมป์ได้ไม่ถึงหนึ่งเดือน หลังจากนั้นพี่แย้ต้องรออีก สาม ปีเลยครับ กว่าที่จะได้โอกาสกลับมาเป็นแชมป์โลก อันนี้เดาแบบส่วนตัวล้วนๆเลยนะ บางทีเหตุผลที่พี่แย้ได้โอกาสเป็นแชมป์โลกเมื่อปี สองพันสี่ เนี่ย อาจเป็นเพราะ WWE เพียงแค่ต้องการลบสถิติแชมป์โลกอายุน้อยที่สุดของบร็อกเลสเนอร์ออกไปหรือเปล่า ย้ำอีกทีนะ อันนี้ความคิดเห็นส่วนตัวนะ Alberto Del Rio Alberto Del Rio คือหนึ่งในนักมวยปล้ำที่ถูกผลักดันแบบโคตรเร็ว โดยเริ่มตั้งแต่แมตช์แรกที่ขึ้นปล้ำใน SmackDown เมื่อปี สองพันสิบ วันนั้นเดลริโอสามารถทำให้นักมวยปล้ำเบอร์ใหญ่แต่ตัวเล็กอย่างเรย์มิสเทริโอเนี่ยตบพื้นยอมแพ้ได้เฉยเลยนะครับ ต่อมาเดลริโอก็กลายเป็นผู้ชนะในแมตช์ Royal Rumble สองพันสิบเอ็ด ทั้งที่เพิ่งจะเปิดตัวได้แค่ไม่กี่เดือนเองนะ ทำให้ได้สิทธิ์ชิงแชมป์โลกเฮฟวีเวทกับเอจใน WrestleMania แต่ก็เป็นฝ่ายพ่ายไป ต่อมาเดลริโอก็ย้ายฝั่งมาอยู่ศึก RAW และกลายเป็นเจ้าของกระเป๋า Money in the Bank ของค่ายแดงประจำปีนั้น ก่อนจะออกมาใช้สิทธิ์กับ CM Punk ที่สภาพร่างกายไม่พร้อมในศึกซัมเมอร์สแลมทำให้เดลริโอกลายเป็นแชมป์ WWE คนใหม่ กระแสของแฟนๆที่มีต่อเดลริโอไม่ดีอย่างที่คาด คือมันก็ไม่ถึงกับแย่ แต่การได้โอกาสเป็นแชมป์โลกมันก็ควรจะดีกว่านี้ไหม ในเรื่องของฝีไม้ลายมือคงไม่มีใครเถียง จุดที่น่าจะเป็นปัญหาเพียงอย่างเดียว คงมาจากการถูกผลักดันที่เร็วเกินไป คืออยู่ๆก็ได้เป็นนักมวยปล้ำเบอร์หนึ่ง ทั้งๆที่ยังเข้าไปนั่งในใจแฟนๆไม่ได้เลย CM Punk อุ๊ย ผู้ชื่อต้องห้ามออกมาแล้วเนี่ย คลิปจะปลิวปะวะ งั้นข้อนี้รีบว่ารีบจบดีกว่าเนอะ โดยประวัติของ CM Punk นั้นไม่ใช่ขี้ๆเลยนะครับ เพราะนี่คือนักมวยปล้ำเพียงคนเดียวในประวัติศาสตร์ที่เป็นเจ้าของกระเป๋า Money in the Bank คนแรกและคนเดียวถึงสองครั้งซ้อนๆ คือในปี สองพันแปด และปี สองพันเก้า แบบที่เป็นคนปีนขึ้นไปปลดกระเป๋าลงมาเองเลยนะ ไม่ได้ไปชิงได้จากคนนั้นคนนี้มาทีหลัง ส่วนเหตุผลที่สมาคมให้พังเป็นผู้ชนะถึงสองปีซ้อนๆเนี่ย อันนี้เดานะ อาจจะเป็นเพราะการใช้กระเป๋ารอบแรกเนี่ย มันแป๊กเกินไปหรือเปล่า การ cash in ครั้งแรกของพังเกิดขึ้นกับเอจในศึก RAW เมื่อวันที่ สามสิบ มิถุนายนนะครับ ซึ่งเป็นเหตุการณ์ที่น่าจะถูกอกถูกใจแฟนมวยปล้ำไม่ใช่น้อย ต่อมาพังที่ได้แชมป์โลกมาครอง ก็ต้องมาเจอกับบาติสต้าในศึก Great American Bash โดยแมตช์จบลงแบบ Double ดี คิว ส่วนในศึกใหญ่ต่อมาอย่าง Summer Slam พังก็ต้องเจอกับ เจ บี แอล ซึ่งพังก็ป้องกันแชมป์ได้สำเร็จ หลังจากนั้นในศึกใหญ่ถัดมาอย่าง Unforgiven เดิมทีพังก็มีโปรแกรมต้องขึ้นปล้ำป้องกันแชมป์ตามปกตินะ แต่อยู่ๆดันมาโดน Randy Orton กับเดอะแก๊งเนี่ยกระทืบจนเดี้ยง ทำให้ออกไปปล้ำไม่ได้ สุดท้ายคริสเจริโก้ที่เข้ามาเสียบแทน ก็กลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่ไปเฉยเลย Sheamus ย้อนกลับไปในปี สองพันเก้า ตอนที่ Sheamus เนี่ยขึ้นมาใหม่ๆ และกำลังเป็นดาวรุ่งพุ่งแรง ตอนนั้นเชได้โอกาสชิงแชมป์โลกเร็วมากๆเลยนะครับ หลังกลายเป็นผู้ชนะในแมตช์ Breakthrough Battle Royale ในศึก RAW ทำให้ได้สิทธิ์ชิงแชมป์ WWE กับจอห์นซีนา มาว่ากันที่ฝั่งเจ้าของแชมป์อย่างซีนากันบ้างครับ ตอนนั้นซีนาเพิ่งจะได้แชมป์มาไม่นานเท่าไหร่ โดยมาจากการเอาชนะ Randy Orton ได้ในศึก Bragging Rights คือเพิ่งครองแชมป์ได้ประมาณ ห้าสิบ วัน หลายคนก็เลยค่อนข้างมั่นใจ จากการเป็นแชมป์ได้ไม่นาน แถมนาเชก็ยังเป็นเด็กใหม่ เลยเชื่อว่าซีน่าน่าจะป้องกันแชมป์เอาไว้ได้แบบหวานเจี๊ยบ แหมทำเสียงแบบน้าแมวไม่ได้จริงๆ แต่ทุกอย่างผิดคาดไปเลยครับน้าเชเป็นฝ่ายเอาชนะซีน่าไปได้แบบมีโชคช่วยหน่อยๆ คือก็ตามบทนะนะ ทำให้กลายเป็นแชมป์ WWE คนใหม่ แต่หลังจากนั้นแค่สองเดือนฝ่าๆน้าเชก็เสียแชมป์คืนให้ซีน่า และแม้ว่าสมาคมจะพยายามลองใหม่กับน้าเช โดยให้เป็นแชมป์สมัยที่สองในศึก Fatal โฟร์ Way แต่ก็ดันวางบทให้น้าเชได้แชมป์มาแบบฟลุกๆ มันก็เลยไม่ได้ทำให้น้าเชดูดีขึ้นกว่าเดิมแต่อย่างใด Jinder Mahal ต้องบอกว่าชัยชนะที่ Jinder Mahal มีเหนือ Randy Orton ในแมตช์ชิงแชมป์ WWE ที่เกิดขึ้นในศึก Backlash ปี สองพันสิบเจ็ด คือสิ่งที่เหนือความคาดหมายเอามากๆเลยนะครับ คือโอเคแหละว่ามันพอจะมีกลิ่นอยู่บ้าง ที่อยู่ๆนักมวยปล้ำ jobber อย่างบัง ก็ได้โอกาสชิงแชมป์โลกแบบที่ไม่เคยเฉียดเข้าใกล้มาก่อน แต่ก่อนหน้านั้นคือในศึก Fastlane สองพันสิบเจ็ด บังยังแพ้กับเซซาโร่แบบหมดสภาพอยู่เลย ด้วยความที่เป็นนักมวยปล้ำ jobber มาแทบจะทั้งชีวิต พอได้โอกาสก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลก Jinder Mahal ก็สลัดภาพความเป็นนักมวยปล้ำกีกี้ไม่หลุด และแม้ว่าสมาคมจะดันทุรัง พยายามปั้นให้บังเป็นที่ยอมรับ เพราะอยากทำตลาดในประเทศอินเดียมากแค่ไหน โดยปล่อยให้บังเป็นแชมป์อยู่ถึง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ วัน แต่เมื่อมีแมตช์แชมป์ชนแชมป์กับบร็อกเลสเนอร์รออยู่ที่ศึก Survivor Series สมาคมก็ยอมแพ้จนได้ครับ จัดการให้ เอ เจ Styles เนี่ยจับกดบัง กลายเป็นแชมป์คนใหม่เพื่อไปเจอกับบร็อกในที่สุด Jack Swagger ปัจจุบันเจคเฮเกอร์หรือว่า Jack Swagger เนี่ยกำลังอยู่ในแก๊ง Jericho Appreciation Society ซึ่งเป็นแก๊งของคริสเจริโกที่ เอ อี ดับเบิลยู นะครับ โดยก่อนหน้านั้นใน WWE เนี่ยทั้งสองคนเคยมีประเด็นเกี่ยวข้องกันอยู่นิดหนึ่ง ซึ่งก็ต้องเท้าความไปใน WrestleMania ครั้งที่ ยี่สิบหก ที่ Jack Swagger กลายเป็นผู้ชนะในแมตช์ Money the Bank ต่อมาใน SmackDown เมื่อวันที่ สอง เมษายน สองพันสิบ Jack Swagger ก็ออกมาใช้กระเป๋ากับพี่โก้ที่กำลังเป็นแชมป์โลกเฮฟวีเวทอยู่ในตอนนั้น แถมทำสำเร็จซะด้วย ทำให้กลายเป็นแชมป์โลกคนใหม่เฉยเลย แถมนั่นคือการเป็นแชมป์โลกครั้งแรก รวมถึงครั้งเดียวของ Jack Swagger ด้วย ถ้าจะว่าถึงนักมวยปล้ำที่วนเวียนอยู่แถวๆแชมป์โลกเฮฟวีเวทของ SmackDown ในช่วงนั้น มันก็มีแต่เบอร์ใหญ่ๆทั้งนั้นเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็น The Undertaker เคนเอหรือว่าพี่โก้ ภาพของ Jack Swagger ในฐานะมือใหม่หัดเป็นแชมป์ก็เลยออกมาดูจืดชืดพอสมควร ถึงจะมีการเปิดศึกกับบิ๊กโชว์ที่พอไปวัดไปวา แต่มันก็ไม่ได้ดีเดย์หรือว่าโดดเด่นแต่อย่างใด ก่อนที่ Jack Swagger จะเสียแชมป์ไปให้กับเรย์มิสเตริโออย่างรวดเร็ว คือครองยังไม่ถึง สาม เดือนเลยครับ ในศึก Fatal โฟร์ Way สองพันสิบ และนี่คือ หก นักมวยปล้ำที่น่าจะก้าวขึ้นมาเป็นแชมป์โลกเร็วเกินไป มีข้อมูลผิดพลาดยังไงขออภัยด้วยนะครับ เห็นด้วยหรือว่าเห็นต่างก็จัดมาได้เลยนะ เพราะจริงๆเรื่องนี้มันก็นานาจิตตังอะเนาะ บางคนก็อาจจะมองว่าเหมาะแล้วก็ได้ ไม่ว่ากัน ลองแชร์เหตุผลเพื่อมาแลกเปลี่ยนกัน แล้วพบกันใหม่คลิปหน้า ขอบคุณที่ติดตามรับชมครับ